สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวล้อของ Lenso นะครับ เป็นตัว Lenso Jager Barox ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนใส่กับยางเดิมติดรถนะ เพราะว่ายางเดิมติดรถก็เปลี่ยนแม็กได้นะครับ ใส่มาทรงก็อ้วนๆดี ล้อหลังประมาณนี้ อันนี้ใส่กับตัว D-Max 2020 นะ เนี่ยครับ สำหรับตัวนี้เลยเนี่ยก้านเขาจะเรียวบางนะครับเนี่ยเส้นคมมากนะครับ ตัวนี้ของผมมันเป็นสีดำเงา แต่ว่าปัดหน้าก้านนะ ปัดหน้าก้านเงาครับ ตัวนี้ก็เห็นรู้สึกว่าจะมีอยู่ 2-3 สีนี่แหละ มีสีดำทั้งวงนะครับ แล้วก็สีเทาดำทั้งวงไม่แน่ใจว่าเป็นดำเงาหรือดำด้านนะครับ รัดกับยางเดิม ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แค่ว่าลายไม่ซิ่งเฉยๆ ตัวยางเดิมผมว่าก็โอเคนะเพราะว่ายางเดิมเป็นได้ Bridgestone ไงตัว Jager Barox ตัวนี้ก็เห็นก็ว่าออกมาใหม่นะครับก็เป็นตัวใหม่แหละเพราะว่าณตอนนี้เลยก็เขาก็เน้นเนี่ยพวกก้านทีๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่ถี่เท่าไหร่นะทีแรกผมก็ลังเลระหว่างตัว Barox กับตัว Ventus แต่ตัว Ventus ก้านจะถี่กว่านี้มากเลย ตัว Ventus กับตัวเยติครับแต่ว่ารู้สึกตัว Ventus กับเยติไม่แน่ใจนะว่ามีขอบ 18 หรือเปล่า แต่ว่าตัว Barox เนี่ยมันมีขอบ 18ครับก็ขอบ 18 ก็ราคาจะไม่แรงเท่าไหร่ soft หน่อย พอใส่ออกมาแล้วก็ดูดีครับนี่นะครับ ไม่ล้น ปิ่มๆนิดๆรัดกับยางเดิมก็อ้วนดีนะครับผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจตัวล้อแม็กของ Lenso ตัว Jager Barox นะครับขอบ 18 ใส่ D-Max 2020 ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ตัวยางเดิมนี่รัดกับแม็กใหม่ได้นะ คือสำหรับคนที่ออกรถมาแล้วอยากจะเปลี่ยนแค่แม็กเพื่อให้มันได้ทรงเนี่ย ตัวยางติดรถผมว่าก็ดีกว่ายางจีนบางยี่ห้อนะฮะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันกัดถนนหน่อยเอียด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 ครับผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ